สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูนุ่มอีกแล้วนะคะ คุณครูนุ่มสุภาพรสกุลโพลวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนับเลข A B C สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันและหนึ่งปีมีสิบสองเดือน ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียน เรามารู้จักนิ้วมือเราดีกว่า นิ้วมือเรามีกี่นิ้ว เราลองมาร้องเพลงและก็นับไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ก็มาลองนับกับคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ นิ้ว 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 นิ้วมือมีข้างละห้า สองมือรวมกันเข้ามา เอาข้างละห้ามารวมกัน เอาข้างละห้ามารวมกัน มือฉันสิบนิ้วจริงเอ่ย มือเรามีสิบนิ้วจริงๆหรือเปล่า เรามาลองนับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีสิบนิ้วไหมคะ อ่า ถ้ามีสิบนิ้วแล้ว เราไปลองนับแบบที่พวกเราเคยนับดูที่คุณครูเคยสอนนะคะ ว่าตัวเลขแต่ละตัวเลขมีลักษณะเป็นอย่างไร เริ่มกันเลยค่ะ เลขหนึ่งยืนตรง เลขสองหัวงอ เลขสามหยักหยัก เลขสี่เรือใบ เลขห้าอ้าปาก เลขหกปากขอ เลขเจ็ดเฉียงเฉียง เลขแปดไข่แฝด เลขเก้าหัวโต เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ เด็กๆนับไปพร้อมกับคุณครูไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนับไปพร้อมกับคุณครู เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ ต่อไป เราจะมารู้จักสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน เรามาพูดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าสัปดาห์หนึ่งจะมีเจ็ดวันจริงๆหรือเปล่า เริ่มกันเลยนะคะ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน Sunday วันอาทิตย์สีแดง Monday วันจันทร์สีเหลือง Tuesday วันอังคารสีชมพู Wednesday วันพุธสีเขียว Thursday วันพฤหัสบดีสีส้ม Friday วันศุกร์สีฟ้า Saturday วันเสาร์สีม่วง ถ้าใครนับได้และท่องได้ก็เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาท่อง A ถึง C หรือ A ถึง Z นั่นเองนะคะ ใครรู้แล้วก็มาท่องไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว A ant มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัข E elephant ช้าง F fish ปลา G goat แพะ Head head ศีรษะ I ไอศครีม J jam แยม K kangaroo จิงโจ้ L lion สิงโต M monkey ลิง N nose จมูก O orange ส้ม P pencil ดินสอ Q queen พระราชินี R rabbit กระต่าย S star ดวงดาว T tree ต้นไม้ U umbrella ร่ม
วี แวน รถตู้
W วาฬปลาวาฬ X X-ray Y yo-yo ลูกข่าง Z zebra ม้าลาย ใครท่องไปพร้อมกับคุณครูได้เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายคือ หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน เรามาท่อง หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือนไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน หนึ่ง เดือนมกราคม สอง เดือนกุมภาพันธ์ สาม เดือนมีนาคม สี่ เดือนเมษายน ห้า เดือนพฤษภาคม หก เดือนมิถุนายน เจ็ด เดือนกรกฎาคม แปด เดือนสิงหาคม เก้า เดือนกันยายน สิบ เดือนตุลาคม สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน สิบสอง เดือนธันวาคม ไหนเด็กๆคนไหนท่องได้แล้ว เก่งมากอีกนะคะ พยายามท่องนะคะ จะได้เรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครู ส่วนสัปดาห์หน้าคุณครูมีอะไรจะให้เด็กๆท่องพร้อมไปกับคุณครู เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้คุณครูนุ่มสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย